กมา มากับพี่หมึก มาดิ ยังไม่มีอันตีนะครับ ได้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  ไม่มีอันตีเลย ไม่มีอันตีเลยครับ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยมีแล้ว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 มีอันตีแล้ว โอ้ย มันไปล้วงเลยข้างในเดี๋ยวมา ฝั่งนี้เด้เราน่ะ สู้เขาสู้เขาสู้เขา โอ้ย เดี๋ยวไม่พร้อมนะ <coughs> โอ้เดี๋ยวไม่คิวแล้วอือใครเนี่ยเป็นบุกมา เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ตอนนี้สกอร์กลับมาสูสีแล้วครับ มาเลย เรายังไม่ได้ assist เลย เฮ้ย มี ulti นะครับยังไม่มี ulti นะ อือหือ ไม่มี ulti ครับเนี่ย ว้าวว้าวว้าว โอ้โห ว้าว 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 หนีไม่ทัน เขาจะมีแต่ตัวจะตายเมื่อกี้นะ เรา damage ขาดผมว่าแล้ว อันนี้นะ ไป เอาหน่อยเอาสวัสดีน้องพีเจแอนแอมทีวีครับดีค่ะดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวผมลืมเปิดไมค์ ผมว่าทำไมเพื่อนๆเขาเงียบๆไม่รู้เขาได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะลืมลืมเปิดไมค์ทีมครับ โอ้โหไหนเดี๋ยวเลย อ่าหยอดแรงแล้วหยอดแรงแล้ว หยอดแรงแล้วหยอดแรงแล้ว ไม่มีอันตีนะยังไม่มีอันตีนะ เราไม่มีอันตีแต่แต่ไหนเนี่ย มัน มัน มันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นว่า Ultimate Ready นะ <coughs> ซิปกับสลิมเข้ามานะครับซิปกับสลิมมากลางนะ โอ้โห ไม่มีใครเข้าเลย ได้ไปหนึ่ง assist แล้ว แล้วเปิด ulti ไม่มีใครเข้าเลย มีใครเข้าเลย เฮ้ย มาเด้ เอ้ย มาเด้ มาเด้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเด้ จุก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  อ้าวลืมอะไรไปหรือเปล่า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  ฮะปลาหมึกเขามีอันตีนะเฮ้ย <laughs> หิวอ่ะ เฮ้ยหิวอ่ะ เฮ้ยหิวผิดตัวแล้ว ลืมไปหรือเปล่า ไปครับกลับมาครับ ผมอยากให้เล่น Free Fire ใช่ไหม ต้องบอกลุงอภิชาติเขาก่อน ผมใช่บอกลุกเข้าไปลุกเข้าไปลุกเข้าไปอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองนะครับ ต้องบอกลุงอภิชาติครับอยากอยากให้เล่น Free Fire ใช่ไหม ต้องขอลุงอภิชาติเขาก่อน เพื่อเราเข้าไป ไปโซยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยอดยืนดีๆนะครับ โป๊ะเข้าไป ปล่อยไหนอะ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  เฮ้ยปล่อยได้ปล่อย ปล่อยป้อมได้ปล่อยปล่อยไปเลยครับ ปล่อยได้ปล่อยไปเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณไข่ไข่ต้มงายครับ มาเด้ บากเข้าไปบากเข้าไปหายสาม <laughs> มา ไม่รู้จักปลาหมึกเหรอเฮ้ยไม่รู้จักปลาหมึกเหรอเฮ้ย โอ้ย ทำ <coughs> ไมคีบมัน <coughs> มาครับ โอ้โห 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 มาดิ บักเข้ามาดิ เอ้า ของแถม ของแถมเอ้ยโอ้ยสกิลไป เออ มาดิ กระโดดกันกระโดดกระโดดนี้ก่อน เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้อะเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้อะเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้อะ <laughs> เอ้ยเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้ฝั่งนู้นนะ เอ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าแลดมาดิ <laughs> มันรู้จักปลาหมึกเหรอ <coughs> สวัสดีครับไก่ต้มง่ายครับสวัสดีค่ะเล่นด้วย สวัสดีครับ <coughs> อ้าวสวัสดีคุณนมสดครับดีค่ะ ปั๊บมามาเอาดาวคืนแล้วตอนนี้ โอ้ยเอาเรื่องนะ ลิกเตอร์นะเฮ้ยเมื่อกี้เขาทรงผมใหม่เหรอลิกเตอร์ เห็นงอกงอกอยู่ไม่ใช่หรือเปล่านะครับ เออทรงผมใหม่ เขาเล่นกันดีนะครับ <coughs> ไม่ได้ออกของด้วยลืมกด <laughs> ผมไปแค่เนี้ย <laughs> เนี่ยเมื่อกี้ ของเกิด ตังค์ไม่ใช่ไม่มีนะตังค์ก็มีนะ ไม่ได้ซื้อของเลย ผมไปรองเท้าอันหนึ่งของโลมาหนึ่งแล้วก็ลูกไฟแค่นี้ก็ชนะแล้ว ฉาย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 ดาวอยู่ฉาย